ครับกราบสวัสดีพระเดชพระคุณท่านและก็คณะวิทยากรทุกท่านนะครับผมเองบาทหลวงวรยุทธกิจบำรุงในมีมุมมองจากทางคริสต์คาทอลิกนะครับก็คิดว่าเราทุกคนที่ทำงานอยู่ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมกับคณะกรรมการที่จัดงานในครั้งนี้นะครับเพื่อสะท้อนความคิดหรือเป็นเสียงเสียงหนึ่งในสังคมไทย ที่เรียกร้องบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นในสังคมหรือเพื่อเป็นการบอกใบ้ให้สังคมได้รับรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับทุกคนที่เราได้รับมอบหมายหรือว่าเป็นโจทย์คือเราแต่ละคนมาจากที่มาต่างกันแต่ละศาสนาแต่ละองค์กรแต่เป้าหมายที่เราจะพูดกันในวันนี้คือสันติสุขถ้าคำภาษาอังกฤษจะขอใช้คำว่าคำว่า peace นี่เป็นเป้าหมายของเราทุกคนที่เราทำงานไม่ว่าจะศาสนาไหนเราอยากให้มนุษย์เราอยู่ร่วมกันอย่างมีสันติสุขนะครับจะด้วยหลักศาสนาพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือองค์กรอื่นๆที่ทำอยู่ก็เพื่ออยากจะเห็นสังคมเรามีความสงบสุขในมุมมองของผมเองเนี่ยนะฮะก็คิดว่า ในฐานะที่ผมเองก็ทำงานอยู่สื่อมวลชนคาทอลิก ก็เข้าใจว่าสังคมในในสิบห้าปีสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมี เปลี่ยนแปลงรวดเร็วเหลือเกินและเหตุที่เปลี่ยน มันมีเหตุมาจากเทคโนโลยีการสื่อสาร ตั้งแต่ระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาโทรศัพท์มือถือเข้ามาเนี่ยสังคมมันเปลี่ยนรวดเร็วมากสมัยก่อนอาจจะใช้เวลาสักยี่สิบปีห้าสิบปีเปลี่ยนแต่ยุคนี้ปัจจุบันนี้ใช้เวลาห้าปีสามปีมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วโทรศัพท์มือถือที่เราใช้บางทีซื้อมายังไม่ทันเท่าไหร่ก็ตกรุ่นนะครับมันทำให้เด็กและเยาวชนก็เปลี่ยนแปลงและที่สำคัญก็คือเทคโนโลยีแล้วคือสิ่งที่ตามมาคือผู้ที่ใช้เทคโนโลยี สื่อสารต่างๆเหล่านี้นะครับใครที่มีเครื่องไม้เครื่องมือมีสื่อมวลชนอยู่ในมือก็มี power มีอำนาจ สังคมที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ทุกคนต้องการความจริงต้องการจะรู้ว่าอะไรคือความจริงใครพูดความจริง แต่ละสื่อก็พยายามพูดจุดนี้นะครับผมคิดว่านี่เป็นเป็นจุดที่ทำให้เกิดปัญหาใหญ่ช่วงระยะเวลาเนี่ยมันจะใช้เวลาช่วงหนึ่งแล้วจะเปลี่ยนผ่านไปคนเรากำลังตื่นเต้นกับเทคโนโลยีตัวนี้กับสื่อมวลชนนี้แล้วก็ใช้ยังสับสนยังบิดเบือนกันอยู่คนก็ต้องเรียนรู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเพิ่งจะมีสื่อต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าถึงจุดหนึ่งสามปีห้าปีผ่านไปคนจะรู้เท่าทันสื่อและจะรู้ว่าอะไรใครพูดความจริงสื่อไหนพูดความจริงและที่สุดบรรยากาศต่างๆเหล่านี้มันจะค่อยๆกลั่นกรองให้เราพบความจริงในศาสนาคริสต์เนี่ยนะครับมีงานมีกิจกรรมหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำผมเองอยากจะขออนุญาตเปิดเพลงสักเพลงหนึ่งนะครับเพลงอยู่ในแท็กที่แปดนะครับเพลงนี้เป็นเรื่องที่สะท้อนให้เห็นถึง ที่มาที่ไปของศาสนาคริสต์คาทอลิกที่เราทำอยู่นี้ไม่ว่าจะทำงานด้านอะไรก็แล้วแต่ผมจะพูดจากพื้นฐานจากเพลงนี้ซึ่งเพลงนี้เนื้อหาจะนำมาจากพระคัมภีร์ครับขออนุญาตเพลงที่แปดนะครับ ในพระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าในช่วงวาระสุดท้ายที่พระเจ้าเหมือนกับว่า พระเยซูเจ้าพูดไว้เหมือนกับเปรียบเทียบจะพิจารณา รางวัลพิจารณาการกระทำของมนุษย์เราเนี่ยว่าเพราะใครทำดีไม่ดีใครสมควรจะได้รับรางวัลหรือได้รับการลงโทษนะครับเปรียบเหมือนกับการพิพากษานะฮะและก็ผู้ที่พิพากษาก็คือกษัตริย์นะครับขอขออนุญาตนิดหนึ่งนะฮะ พระมหากษัตริย์ซึ่งเรียกทุกคนมาชุมนุมพร้อมกันในวันพิพากษานะครับบอกว่าพระมหากษัตริย์จะตรัสแก่ผู้ที่อยู่เบื้องขวาที่เชิญเข้ามานะที่เชิญเข้ามาบอกว่าเชิญมาท่านที่ได้รับพระพรจากพระบิดาเชิญมาร่วมมีส่วนในพระอาณาจักรที่ได้จัดเตรียมไว้สำหรับพวกท่านแล้วตั้งแต่สร้างโลกเหตุว่าเมื่อเราหิวท่านก็ให้เรากินเรากระหายท่านก็ได้ให้เราดื่มเราแปลกบ้านไปท่านก็ให้เราได้ต้อนรับเรา เราเปลือยเปล่าท่านก็ให้เรานุ่งห่มเราเจ็บไข้ได้ป่วยท่านได้ก็มาเยี่ยท่านก็ได้มาเยี่ยมเราติดคุกท่านก็มาหาเรา บรรดาผู้ใคร่ธรรมจึงตอบพระองค์ว่าพระเจ้าข้าเราได้เห็นพระองค์หิวก็ได้ถวายอาหารหรือเมื่อกระหายก็ได้ให้พระองค์ดื่มเมื่อไหร่ เราเห็นพระองค์พลัดถิ่นไปก็ได้ต้อนรับเห็นพระองค์เปลือยก็ได้ให้เสื้อผ้าเมื่อใดเล่า เราได้เห็นพระองค์ป่วยหรือเป็นนักโทษก็ได้ไปเยี่ยมเมื่อไหร่เล่า สัตว์จะตรัสตอบว่าแท้จริงเรากล่าวแก่ท่านว่าสิ่งที่ท่านได้ปฏิบัติต่อพี่น้องแม้นที่ต่ำต้อยของเรานั่นแหละท่านก็ได้ปฏิบัติต่อเราเอง แล้วพระมหากษัตริย์จะตรัสแก่ผู้ที่อยู่เบื้องซ้ายว่า เจ้าชาติชั่วถอยไปให้พ้น ไปสู่ไฟนิรันดรที่ได้เตรียมไว้สำหรับปีศาจและพรรคพวกของมันเหตุว่าเมื่อเราหิวเจ้าไม่ได้ให้อะไรเรากินเรากระหายเจ้าไม่ได้ให้อะไรเราดื่มเราพลัดถิ่นมาเจ้าก็ไม่ได้ต้อนรับเราเปลือยอยู่เจ้าก็ไม่ได้ให้เรานุ่งห่มเราเจ็บอยู่ในคุกเจ้าก็ไม่ได้มาเยี่ยม พวกนั้นจึงตอบ พระองค์ว่าพระเจ้าข้าเราได้เห็นพระองค์หิวกระหายพลัดถิ่นเปลือยเปล่าป่วยไข้อยู่ในคุกโดยที่เราไม่ได้ช่วยเหลือ เมื่อใดเล่า พระมหากษัตริย์จึงตรัสตอบว่าแท้จริงเรากล่าวแก่เจ้าว่าสิ่งใดที่เจ้าละเลยที่จะปฏิบัติต่อคนใดคนหนึ่งในบรรดาผู้ที่ต่ำต้อยเหล่านี้นั่นคือเจ้ามิได้ปฏิบัติต่อเราเอง ครั้นแล้วคนชั่วจะไปอยู่ในที่ทรมานตลอดนิรันดร ส่วนคนชอบธรรมจะได้รับเสวยสุขนิรันดรนะครับ นี่เป็นเหมือนกับพันธกิจที่คริสตชนหรือศาสนาคริสต์ทุกคนจะต้องพยายามปฏิบัติ เพราะฉะนั้นงานต่างๆที่ศาสนาคริสต์คาทอลิกหรือทางคริสต์ทุกท่าน ทุกนิกายเนี่ยมีเป้าหมายคือช่วยเหลือเอาคนเป็นแกน ช่วยเหลือและพัฒนาคนทั้งทางด้านฝ่ายร่างกายและฝ่ายจิตใจ เราไม่สามารถจะไปช่วยฝ่ายจิตใจโดยขณะที่หลายคนเจ็บป่วย เพราะฉะนั้นอันนี้งานต่างๆที่ทางศาสนาคริสต์ที่ทำอยู่ ก็จะมีทั้งโรงพยาบาล สุขภาพอนามัย คลินิก และช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วย นอกนั้นทางด้านการศึกษาก็เพื่อพัฒนาคนให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ถ้าคนไม่มีความรู้เราก็ตกเป็นเหยื่อนะฮะเหมือนกับสิงโตถ้าจะอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีก็ต้องมีความรู้มีความชำนาญ และก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ในตัวเองในเสือ แต่มันไม่รังแกใครครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ขอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณ
ขอบพระคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านคุณพ่อแอนโทนี่ครับลำดับต่อมาครับ ขอเรียนเชิญศาสนาจารย์สมเกียรติวรรณศรีครับ
ท่านผู้ดำเนินรายการแล้วก็คณะทำงานได้ให้โจทย์แก่เราว่า